เป็นอะไรเนี่ย
มาเดี๋ยวกูวิ่งไปหม่งเลย
ชาชา
เชื่อเดี๋ยวปาไปเลย
Still waiting.
ชาชาไม่เจอเลยชา
เราไปดีกว่ายิน ไม่เจอเชงอ่ะ
ชา ชาเฮ้ยไม่มี
Them down.
ไม่เจอเลยเลยวันแทบ แว่เป็นไงโคตรคม
กูวันแท็บเหมือนกัน
You will not kill my ally. Enemy spotted. Take them!
สวยเพื่อน
เออ
Hello, darkness, my old friend.
เอาโดนเอ้ย
ยังยังคนนี้เขาตึงจริง
เชี่ยโอ้ย
<laughs> ทุกคนแม่งอิ่มสุดยอดไปหมดเลยว่ะ <laughs>
เชี่ย
จริง
เชี่ย
จริงเว้ยเพื่อนของจริงเว้ยของจริงของจริงของจริงแม่งจริงจริง
เชี่ย เชี่ยของจริง ของจริงเขาเล่นกันแบบนี้มึงดูนะมึงดูนะเดี๋ยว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 มึงดูนะเดี๋ยวมึงดูนะ
เออ เออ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 
นี่มึงเชื่อไหม ไอเด็กเหี้ย
Viper down.
ไป
เอ้ยเอ้ยมันมันเข้ามันเข้ามันเข้าตรงนี้
ได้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 เดี๋ยวกูวิ่งไปกูวิ่งไปกูวิ่งไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่มีปืนพี่มีปืนเตรียมตัวพี่ปาหมาไปแล้วปาหมา <laughs> อีมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูไม่อยู่
พี่มีหมาพี่วิ่งพี่วิ่งพี่เอาพี่โดนพี่โดนน้ำโดนน้ำน้ำร้ายแรงมากเอ้า
Spike planted.
น้องดูพี่ดูพี่แล้วน้องจะตะลึง
ได้
Mark three.
เฮ้ยชอ
เป็นไงเป็นยังไง
Fine.
ชอ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ชอ
Enemy remaining.
เป็นยังไง
ชอ
เป็นยังไงน้อง
ชอผู้เล่นเฟสอันดับหนึ่งชอ
จะผู้เล่นเฟสเก่งเสมอจำกูไว้
ชอ
ไอ้เหี้ย
ชอชอ ชอ
เป็นไง
ชอ
เป็นยังไง มันเป็นยังไง
ชอชอ
มันจะมันจะ
ชอ ชอ
พี่เกือบเอ็ดเอา
ชอ ชอ
อ่า
ชอ ชอ ชอชอชอ
เฮ้ยยินเป็นไรเพื่อน เอ้ยกูยิงได้เว้ย
โดนโดนสว่านนั้นหนึ่งโดนสว่านนั้นหนึ่ง แตก
ของเจงของ
โอ้ มาเล่นมุมมาเล่นมุม
เฮ้ยเฮ้ย
Find
เฮ้
อืมเออ
ย โดโดเดโดเด
นี่โซว่า
เอ้ยลือ
เมื่อกี้กู ควายอ่ะ
อย่างควาย
เนี่ยถ้ากูถ้ากูถือถ้ากูถือปืนมึงเมื่อกี้กูตายก่อนหน้านั้นนี่ไอ้สัส
ไอ้
Down B.
อ้าวอ้าวเอออ้าว
อ้าวน้องกูโทรมาแล้วไอ้ไอ้ตาไอ้เหี้ยกูต้องไปรับน้องแล้วอ่ะ